ทักษะบ่มเพาะบางอันเพ่งไปที่เส้นชีพจรให้ปราณได้โคจรผ่านเส้นชีพจรและสุดท้ายก็ไหลไปที่ตันเถียนเพื่ออัดแน่นวังวนในคราวเดียวอีกอันคือการเพ่งสมาธิไปที่ตันเถียนและปรับปรุงปราณที่นั่นเพื่อสร้างวังวนสองวิธีนี้คือวิธีพื้นฐานข้าจะไม่พูดซ้ำจางอยู่ใช้เวลาทั้งคืนเพื่อทำการเตรียมตัว สองวิธีนี้ต่างก็มีข้อดีเป็นของตัวเองข้าจะพูดถึงอันแรกก่อนคือการให้ปราณไหลผ่านเส้นชีพจร ที่พูดมาทั้งหมดก็เพื่อปูทางให้กับตอนนี้จางอยู่เริ่มพูดออกมาอย่างฉะฉาน ผู้บ่มเพาะด้านล่างต่างก็เคลิบเคลิ้มไปกับคำพูดของจางอยู่บางคนที่ติดอยู่ขอบเขตฉีส่วนขั้นที่9มาหลายปีได้ทำการบ่มเพาะพร้อมกับฟังคำอธิบายของจางอยู่ไปด้วย เวลาไม่ได้นานกว่าครั้งก่อนนักก็เกิดเสียงระเบิดดังขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง ปังปังปัง ปัง แม้แต่พวกขอบเขตว่าส่วนหลายคนเมื่อได้ลองทำตามก็รู้สึกว่าวังวนในตันเถียนของตนเองนั้นมั่นคงขึ้นปราณบริสุทธิ์ขึ้นและบางคนถึงกับโชคดีทำการทะลวงผ่านไปได้ซึ่งทำให้ปราณที่แผ่ออกมาจากการทะลวงผ่านนั้นใหญ่กว่าปราณที่ระเบิดมาก่อนหน้านี้ ปราณอันเดิมยังไม่ทันได้หายไปก็ได้มีปราณอื่นระเบิดออกมาเพิ่มปราณจากทุกทิศทางได้ไหลมารวมตัวกันทำให้เมืองทะเลทรายอัดแน่นไปด้วยปราณ ในสภาพแวดล้อมเช่นนี้แม้แต่พวกที่ไม่อาจจะบ่มเพาะได้ก็รับรู้ได้ถึงพลังของมันและแค่สูดหายใจเข้าไปก็ทำให้ระดับของพวกเขาเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อย มหัศจรรย์ หลินจื้อเป่ยหวงฟู่เชิงจื้อและคนอื่นๆต่างก็เชื่อสนิท พวกเขาคิดไม่ถึงว่าคนเราจะเข้าใจการบ่มเพาะได้ถ่องแท้ถึงเพียงนี้แม้แต่พวกขอบเขตตุ้นส่วนก็อาจจะไม่มีความสามารถเช่นนี้ การระเบิดปราณนี้ไม่ได้ทำให้จางหยูสนใจเลยแม้แต่น้อยแม้ว่าจะมีเสียงระบบดังขึ้นมาในหัวเขาอย่างต่อเนื่องแต่เขาก็ยังไม่หยุดพูดการบ่มเพาะแบบที่สองที่ปรับปราณตันเถียน มันมีทักษะบ่มเพาะที่ถูกต้องหลายอันในหัวของเขาและจางหยูก็เลือกหลายๆอันมาใช้ผสมกัน ปังปังปัง ปัง ทุกชั่วขณะที่ผู้บ่มเพาะได้รับการชี้แนะจากจางหยูพวกเขาได้ทำการทะลวงผ่านอย่างต่อเนื่อง ปราณที่ระเบิดออกมาได้ท่วมท้นไปทั้งเมืองมีปราณก่อตัวเป็นวังวนขึ้นสู่ท้องฟ้าดึงปราณส่วนอื่นๆที่ถูกปล่อยออกมาจากพวกผู้บ่มเพาะระดับต่ำกว่า เมื่อเห็นเหตุการณ์เหนือธรรมชาติแบบนั้นหลินจื้อเป่ยและคนอื่นๆก็ไม่อาจจะใจเย็นได้อีกพวกเขาก็เหมือนกับผู้บ่มเพาะคนอื่นๆพวกเขาได้ทำตามที่จางหยูชี้แนะและใช้วิธีบ่มเพาะที่เหมาะกับตนเองที่สุดเพื่อปรับปรุงปราณของตัวเอง ปัง หลังจากนั้นไม่กี่อึดใจอยู่ๆปราณในหมู่พวกขอบเขตหลี่ซวนก็ได้ระเบิดออกมา พลังอันอบอุ่นทำให้ผู้คนนับไม่ถ้วนตื่นขึ้นมาและหันมาสนใจ หวงฟู่เชิงจื้อโหเทียนหมางและคนอื่นๆต่างก็ตัวแข็งทื่อไปพวกเขาหันกลับไปด้วยสีหน้าตะลึงหลินจื้อเป่ยเจ้า บนท้องฟ้านั้นมีหลิงชี่จำนวนมากไหลเข้าสู่ร่างของหลินจื้อเป่ยอย่างต่อเนื่อง ข้ามองระดับเขาไม่ออกข้ามองไม่ออกแล้วหนิงไทชูแทบจะตะลึงกับฉากนี้สีหน้าของเขาดูซับซ้อนขอบเขตหลีส่วนขั้นกลางชายคนนี้ทะลวงผ่านขอบเขตหลีส่วนขั้นกลางแล้ว ทุกคนต่างก็มองไปที่หลินจื้อเป่ยด้วยสีหน้าตกตะลึงคนที่อยู่ขอบเขตหลีส่วนขั้นต่ำมาหลายร้อยปีแต่ตอนนี้หลินจื้อเป่ยกลับทะลวงผ่านไปต่อหน้าต่อตาพวกเขาขึ้นเป็นขอบเขตหลีส่วนขั้นกลางได้ตอนนี้หลินจื้อเป่ยแข็งแกร่งเหนือกว่าพวกเขาแล้ว อูชิงฉวนมองไปที่หลินจื้อเป่ยด้วยความแปลกใจก่อนจะยิ้มออกมา ยินดีด้วย หัวเทียนหมางและคนอื่นๆต่างก็พากันได้สติและบอกกับหลินจื้อเป่ยพี่หลินยินดีด้วย ขอบคุณมากหลินจื้อเป่ยตื่นเต้นเป็นอย่างมากแต่เขาก็แค่พยักหน้าก่อนจะหลับตาลงเพื่อปรับความเสถียรในตัวเขาไม่ได้มีเวลาไปพูดคุยกับหัวเทียนหมาง สักพักทุกคนก็ใจเย็นลงได้ก่อนจะมองไปยังร่างที่ลอยอยู่เหนือประตูสำนักเพราะสิ่งที่เขาพูดงั้นหรือ พวกเขาต่างก็ได้ยินสิ่งที่จางอยู่พูดมาและทำการอัดแน่นปราณของตัวเองอีกครั้งแม้จะไม่ได้ผลดีเท่ากับหลินจื้อเป่ยแต่ก็ยังเป็นประโยชน์ต่อตัวพวกเขาพวกเขารู้ว่าการชี้แนะของจางอยู่ให้ประโยชน์ต่อพวกเขาอย่างมากแต่หลินจื้อเป่ยคือคนที่ได้ประโยชน์ที่สุด ดังนั้นพวกเขาจึงไม่อาจจะใจเย็นอยู่ได้ ในเวลาเดียวกันผู้บ่มเพาะรอบๆต่างก็พากันใช้ปราณที่แผ่ออกมารอบตัวของหลินจื้อเป่ยที่ยังไม่หายไปเพื่อทำการบ่มเพาะ พระเจ้าแม้แต่คนขอบเขตหลีซวนก็ยังฟังคำชี้แนะจากเจ้าสำนักและสามารถทะลวงผ่านได้หรือ ตอนนั้นผู้บ่มเพาะนับไม่ถ้วนพากันฮือฮากันขึ้นมา